หนูเคยรู้ไหมว่าหนูมีองค์ไหน
ก็เคยรู้ว่ามีองค์แต่ไม่รู้ว่าองค์อะไร
อ้าวแล้วเคยไปเช็คยานไปอะไรไหมว่าเรามีองค์ไหน
ก็ไม่ได้ไปเช็คยานที่ไหนเพียงแต่บางทีไปงานพิธีไปงานอะไรมีแต่เขาทักว่ามีองค์นะองค์นะแต่ไม่รู้ว่าองค์อะไร
อืม
อ่า ก็เลย จนมาหาแม่นิดนี่แหละถึงรู้ว่ามีองค์พ่อ
ตอนดูคลิป
ดูคลิป
ของแม่นิดรู้สึกยังไง
ก็ดูคลิปของแม่นิดก็รู้สึกว่า อยากมาหาแม่นิดเลยว่าเช็คองค์ว่าองค์เราองค์ใดเป็นองค์อะไร
อืมเคยมีอาการองค์ผ่านไหม
เราก็ได้ มันเวลาไปงานวิธีแล้วมันก็มีแต่
มีกระแสมีอะไร
กระแส ขนลุกธรรมดาเฉยๆปกติ
อืม
แล้วก็เหมือนผ่านไปอ่ะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
อืม อืมแต่ไม่มีใครเคยบอกว่ามีองค์ไหน
ใช่
อ่าพอแม่นิดบอกแล้วว่ามีองค์ไหน
องค์องค์พ่อศิวะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเวลานั้นมันเหมือนกับมี กระแสผ่านเข้ามาขนลุกสู้สู้สู้
ตอนทำพิธีรู้สึกไง
ตลอดตอนทำพิธี ดีครับเหมือนมีกระแสผ่าน ผ่าน ขนมันลุกตลอด
อืมก็ทำให้เราเชื่อมั่น
เชื่อมั่นใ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 นองค์ แล้วก็รู้ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าองค์ที่ ปกปักรักษาเรานะคือองค์พ่อศิวะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
ใจ
ครับครับครับ
ก็ต่อไปนี้ก็ท่านบอกให้หนูสร้างบุญสร้างบารมี
สร้างสร้างบารมีใช่ใช่ครับ
อืมก็อะไรที่คนเขาหลงทาง ปากเราก็สอนให้เขาเดินให้ถูกทาง
ครับ ครับครับ
นะถือว่าเป็นตัวแทนของพระองค์ในเรื่องคุณงามความดีนะก็บอกกล่าวเรื่องราวดีๆให้คนอื่นเขาฟัง ก็ขอให้หนูโชคดีนะ
ครับ